ครับวันนี้เราจะมาอยู่ในเกม Free Fire หาเพื่อนใน อี พี ที่ เท่าไหร่วะ ที่สามใช่ปะเออน่าจะใช่นะ ใช่แล้ว ดูสิ เราจะ แล้วมันฆ่ากันที มาด้วยกัน มันกำลังฆ่ากัน ไม่นะ ฉันคิดว่ามันจะฆ่าดีแล้ว ยอดดิสุดยอดเพื่อนเราเป็นมิตรกันได้ไหม เราเป็นมิตรกันนะเพื่อน ถ้าผมมันต่อยเราเองต่อยกับมัน เอ๊ะเอ๊ะมันเป็นมิตรมันเป็นมิตรถ้าเอ้ยอะไร มันต่อยมันต่อยต่อยกลับต่อยกลับต่อยกลับภารกิจหาเพื่อน มันคือโคโน่ นี่ยึดวงมันยึดวงมัน การวางไอวอลกันเลย ศัตรูคู่อาชกาศของเรา พังไอวอลด้วยบัตรเพียวเพียว ไอเพื่อน ไม่มันมามันมาเพื่อนมันมามันมา มามันมาหลังมันมาหลังมันต่อยมันต่อยมัน ต่อยมันต่อยต่อยเพื่อนต่อยมันก่อนต่อยมัน เพื่อนช่วยด้วย ไป โดนหลอก ฆ่ามันทิ้งเลยเพื่อน ไม่เพื่อน ตก นายคือครัวบอกของประเทศชาตินะเพื่อน ภารกิจขอเป็นเพื่อนไม่สำเร็จ นายต้อง จัดการมันให้ได้ซึ่งตอนนี้เราได้ตายแล้วนะทุกคน เย่มาก อะไรที่เย่มาก ฉันตาย ยิงมัน ภารกิจ ของเราก็คือการตาย โอเคกระต่ายเขียว ทำไมต้องตาย ตายบ่อยมาก โอ้ย ไม่มีกล้าไม่มีกล้า จะ หา